สวัสดีทุกท่านที่รับชมและสวัสดีผู้ติดตามทางเพจและช่องทาง YouTube Channel สวนครีมโอ Cream-O Garden ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับนุ้ยและสวนครีมโอค่ะ วันนี้นุ้ยมาแกะกล่องรีวิวเหมือนเช่นเคยนะคะ แกะกล่องรีวิวสั่งซื้อบอนสีออนไลน์มาค่ะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่านุ้ยสั่งบอนสีมาจากในกลุ่มบอนสีต่างๆ ซึ่งมีหลากหลายกลุ่มมากๆเลย เพื่อนๆสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะคะ แล้วก็โปรดระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูการแพ็คก่อนนะคะ ด้านในไม่มีอะไรดามมาเนาะ โอเค ไม่ได้มีแบบใยสังเคราะห์อะไร แต่น้องก็โอเคอยู่นะคะ ยังสดอยู่ โอเคค่ะ นี่นะคะ บอนสีไก่แก้วกานดาค่ะ มีทั้งหมด 3 ใบแล้วก็อีก 1 หลอดนะคะนุ้ยซื้อมาในราคา 580 บาทค่ะ รวมค่าส่งนะคะ ราคาวันที่ 16 ตุลา 64 ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ อนาคตนี้มีแบ่งปันเพื่อนๆแน่นอน บอนสีไก่แก้วกานดาค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ คุณเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ